สวัสดีครับคนดูในปี 2569 กรุงเทพมหานครจะบังคับใช้กฎหมายฉบับหนึ่งอย่างจริงจัง ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับการเลี้ยงดูสัตว์ในโซนกรุงเทพมหานครนะครับ โดยเฉพาะคนที่เลี้ยงสุนัขหรือแมวได้รับผลกระทบตรงๆ การฝ่าฝืนกฎหมายฉบับนี้จะมีโทษทางกฎหมายด้วย มีรายละเอียดยังไงไปดูกันครับ จะขอสรุปว่ากฎหมายที่ผมพูดถึงก็คือข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ปี 2567 นะครับ ซึ่งจริงๆ กฎหมายฉบับนี้จะมีการควบคุมการเลี้ยงสัตว์ประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พวกวัวอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าสัตว์ปีก เช่นพวกเป็ดไก่ในกรุงเทพด้วย แต่ผมจะขอพูดเฉพาะเรื่องที่กระทบคนเลี้ยงสุนัขหรือแมวในโซนกรุงเทพนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป โดยสรุปกฎหมายจะควบคุม 3 เรื่องดังนี้ครับ เรื่องแรกควบคุมจำนวนสัตว์เลี้ยงในบ้านหรือคอนโดตามจำนวนพื้นที่ที่มี พูดง่ายๆคือถ้าคนดูมีพื้นที่ใหญ่ก็จะเลี้ยงสุนัขหรือแมวได้มากกว่าคนที่มีพื้นที่เล็ก อันที่ 2 คือบังคับนำสัตว์เลี้ยงพวกสุนัขหรือแมวไปจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงแล้วก็ฝังไมโครชิป ด้านที่3ครับคือห้ามปล่อยสุนัขหรือแมวไปในที่สาธารณะโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าจะปล่อยไปต้องเป็นไปตามข้อยกเว้นตามกฎหมาย หรือต้องมีอุปกรณ์ควบคุมเช่น สายจูง กรงหรือกระเป๋า ใครอยากดูรายละเอียดเต็มๆสามารถไปดูคลิปแรกที่ผมทำไว้แล้วที่มุมขวาบนนี้ได้เลย ทีนี้สาระสำคัญของคลิปนี้นะครับคือถ้าเราฝ่าฝืน 1 ใน 3 เรื่องที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่ เช่นเราไม่ได้เอาสุนัขหรือแมวไปจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงหรือฝังไมโครชิป เราจะต้องเจอผลทางกฎหมายยังไงคำตอบคือจะมีโทษตามกฎหมายอีกฉบับ เนื่องจากข้อบัญญัติกรุงเทพเนี่ยกำหนดให้ไปดูโทษที่อยู่ในพระราชบัญญัติสาธารณสุขปี 2535 ครับ แล้วพรบสาธารณสุขปี 2535 กำหนดโทษไว้อย่างไร ก็ต้องบอกว่าในมาตรา 73 วรรค 2 กำหนดโทษกว้างๆไว้นะครับว่าคนที่ฝ่าฝืนข้อบัญญัติกรุงเทพซึ่งออกตามอำนาจของพรบการสาธารณสุขเนี่ยให้มีโทษปรับเป็นพินัยไม่เกิน 25,000 บาท ข้อบัญญัติกรุงเทพที่ผมเล่าไปเมื่อตอนต้นก็เกิดขึ้นมาด้วยอำนาจของพรบนี้แหละครับ อยู่ในมาตรา 29 แต่ไม่ต้องตกใจนะครับว่าถ้าเราฝ่าฝืนเรื่องเล็กๆ แล้วเราจะโดนปรับในจำนวนเงิน 25,000 บาทเสมอไปนะครับ เพราะว่ากฎหมายเขียนว่าไม่เกิน ก็หมายความว่าเจ้าหน้าที่อาจใช้ดุลพินิจกำหนดค่าปรับเราที่ 1,000 บาทก็ได้ แต่ว่าดุลพินิจของเจ้าหน้าที่จะเป็นไปตามแนวปฏิบัติภายในของกรุงเทพมหานคร ซึ่งปัจจุบันผมทำคลิปนี้ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมปี 2568 ยังไม่ได้เจอแนวปฏิบัติของกรุงเทพมหานครนะครับ ใครเจอแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย ทีนี้คนอาจจะสงสัยว่าโอ้โห แค่การที่ไม่ได้เอาสุนัขหนึ่งตัวไปจดทะเบียนแล้วฝังไมโครชิปอาจจะต้องโดนปรับเป็นจำนวนเงิน 25,000 บาทเลยเหรอ คำตอบคือเป็นไปได้ แต่ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ไม่น่าใช้ดุลพินิจที่จะปรับในมูลค่าเต็มถึง 25,000 บาทนะครับก็ต้องรอติดตามข่าวจากกรุงเทพมหานครดูว่าเขาจะวางแนวปฏิบัติกันยังไงทีนี้หลายคนอาจจะฟังคำว่าโทษปรับเป็นพินัยและเกิดข้อสงสัยว่าคำว่าเป็นพินัยมันคืออะไรแล้วมันต่างกับการที่เราจ่ายค่าปรับที่เรารู้จักกันไหมเช่นเวลาเราโดนตำรวจจราจรล็อกล้ออะไรเงี้ยครับคำตอบคือมันมีทั้งความต่างและไม่ต่างนะครับจุดที่ไม่ต่างกันเลยคือถ้าเราทำผิดเรื่องนี้เราต้องควักเงินจ่ายเป็นค่าปรับให้กับเจ้าหน้าที่ที่เขามีอำนาจนะครับซึ่งเงินค่าปรับเนี้ยก็จะเข้าสู่รัฐนะครับก็คือเงินเข้าสู่หลวงนั่นแหละส่วนความต่างจะอยู่ตรงที่การปรับทางอาญามันจะมีผลที่ตามมาคือถ้าเราไม่ยอมจ่ายค่าปรับตามกฎหมายอาญาเราอาจถูกกักขังเพื่อชดเชยแทนค่าปรับได้รวมถึงมันจะมีประวัติอาชญากรรมติดตัวเราไปครับเวลาคนดูย้ายงานซึ่งบางที่เขาจะกำหนดให้คนดูต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคนดูก็จะมีประวัติว่าเคยถูกปรับทางอาญาไว้นะครับแต่การปรับทางพินัยจะไม่ต้องถูกกักขังแทนค่าปรับนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมีดุลพินิจให้เราไปทำอย่างอื่นแทนค่าปรับได้อย่างเช่นให้เราไปบำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณะจำนวน1เดือนแทนค่าปรับแล้วการปรับเป็นพินัยจะไม่มีการบันทึกเป็นประวัติอาชญากรรมนะครับเพราะงั้นถ้าเราโดนโทษปรับเป็นพินัยเราไปพิมพ์ลายนิ้วมือมันก็จะไม่ได้ขึ้นในประวัติของเรานั่นเองสำหรับคนที่สนใจรายละเอียดของข้อบัญญัติที่ผมพูดถึงแบบละเอียดนะครับสามารถไปดูคลิปที่ผมแปะตรงนี้ได้เลยคนดูมีความเห็นกันยังไงวางแผนปรับตัวกันยังไงบ้างสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสนับสนุนกันด้วยครับ Channel สาระเนขอบคุณครับ